แหมมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ค่ะ
ก็ต้องรู้สึกอุ่นใจใช่ไหม
ใช่ ก็บอกแล้วว่าเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยแล้วก็อุ่นใจอยู่แล้ว
<laughs> ค่ะแต่ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่ามันเป็นความไม่ปลอดภัยที่เกิดขึ้นแม้ว่าเราจะอยู่ในหมู่บ้านแล้วก็มีเจ้าหน้าที่มีเวรยามอะไรเนี่ยนะคะ
โอ้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันตรายเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเลย
อืม
วันนี้เนี่ยทาง ตำรวจเมืองปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการเขามีการแถลงข่าวจับกุมพนักงานรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านเนี่ยไปจี้ชิงทรัพย์เจ้าของร้านกาแฟสดซึ่งก็อยู่ในหมู่บ้านนั่นแหละ
ค่ะ โอ้โห โอ้
นะคะโดยท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการนะคะพลตำรวจตรีทัชชัยหงทองพร้อมด้วยฝ่ายสืบสวนนะคะก็แถลงผลจับกุมนายไพรัตน์วิเศษฤทธิ์เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะคะในจังหวัดสมุทรปราการของกลางมีมีดปลายแหลมหนึ่งด้ามโทรศัพท์มือถือ
ค่ะ
ไอโฟน หนึ่งเครื่องกุญแจมือหนึ่งอันแล้วก็รถจักรยานยนต์ที่ใช้ในการก่อเหตุเขาไปก่อเหตุชิงทรัพย์แล้วก็ทำร้ายร่างกายหญิงสาวคนหนึ่งวัยสามสิบแปดปีเป็นเจ้าของร้านกาแฟสดที่พักอาศัยอยู่ในหมู่บ้านนั่นแหละ
ค่ะ อืม
ได้รับบาดเจ็บสาหัสเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ยี่สิบเก้ากันยายนที่ผ่านมานะประวัติของ
ค่ะ
ผู้ต้องหารายนี้เนี่ยบอกเคยต้องโทษในคดีลักทรัพย์แล้วก็คดีครอบครองยาเสพติดมาก่อน
ค่ะ โอ้โหก็ไม่ธรรมดานะมีประวัติด้วย
ล่าสุด บอกเพิ่งจะพ้นโทษออกมา
อืม
แล้วก็มาสมัครเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ค่ะ
พอก่อเหตุแล้วหนีไปนู่นค่ะบ้านแฟนสาวที่พะเยาแต่สุดท้ายก็นะเจ้าหน้าที่ของเรานะก็ตามไปจับกุมตัวมาดำเนินคดีได้นะคะ
ค่ะ อืม
เขารับสารภาพแบบนี้บอกว่าที่ลงมือก่อเหตุเนี่ยอยากจะได้เงินสักก้อนหนึ่งกลับบ้านไปหาแฟนสาวที่พะเยาเพราะตัวเองก็เพิ่งจะพ้นโทษมาแล้วออกมาทำงานได้สองสัปดาห์ก็รู้สึกว่าแหมเงินยังไม่ได้อ่ะ
ค่ะ อืม
อ๋อนะคะใจร้อนจังเลย
ใช่
วันเกิดเหตุทำทีไปขอซื้อกาแฟแล้วใช้มีดของที่ร้านเนี่ยแหละ
ค่ะ
จี้ชิงทรัพย์นะแต่ผู้เสียหายร้องตะโกนเสียงดังคือขัดขืนนะคะก็เลยใช้อาวุธมีดนั่นแหละทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บแถมใช้กุญแจมือก็คงจะเป็นกุญแจมือที่เขาประจำตัวเขาใช่ไหมเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็ไปล็อกไพล่หลังผู้เสียหายเอาไว้แล้วก็รื้อค้นทรัพย์สินนะพบกุญแจรถก็ขับหนีไปแล้วก็ไปจอดทิ้งไว้ในซอยแถวๆจุดเกิดเหตุ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นก็ซื้อตั๋วรถทัวร์กลับไปหาแฟนสาวที่พะเยาแต่ว่าสุดท้ายหนีไปไม่รอดนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเห็นบอกว่าทางผู้เสียหายนะคะก็อาการปลอดภัยละขณะนี้ปลอดภัยละ
อืม ค่ะ
ส่วนคนก่อเหตุก็ตามนะกลับมาดำเนินคดีได้ละนะคะ
นะ อานะคะก็เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำหมู่บ้านแต่ก็กลายมาเป็นโจรซะเองนะคะ
ค่ะ อืมนะคะ
คือต้องบอกว่าก็ใช้ คือมาเป็นส่วนหนึ่งอะที่ทำให้อาชีพของรปภเนี่ยต้องบอกว่ามัวหมองไง
ค่ะ จริงๆอาจจะไม่ได้มีการตรวจสอบประวัติอะไรก่อนนะคะก็เลยรับมา
อ๋อ ใช่ค่ะนะ ดิฉันเชื่อว่าหลายคนก็คงคือมันมีสองด้านคือตรวจสอบประวัติแล้วเจอว่าเป็นอาจจะมีคดีติดตัว
ค่ะ ค่ะ
แต่ดิฉันก็เชื่อว่าหลายคนก็กลับเนื้อกลับตัวนะเขาเองเขาก็คงจะอยากให้โอกาส
กลับเนื้อกลับตัวได้ ค่ะ ใช่
นะแต่พอให้โอกาสแล้วเนี่ย กลับมาทำลักษณะแบบ นี้อีกนะ ฮะ
ก็ไปนอนในคุกแล้ว กันนะคะ
อ่าถูกต้องค่ะ
อื
มีมาตรการ
ม
เพิ่มโทษอะไรไหมคะโอ้
เอ อ
นะ
นะ คะนี่สินะแล้วดีอ่ะไม่ถึงกับชีวิตนะคะ
ค่ะ
อืมตอนนี้ปลอดภัยละ
นะคะเจ้าที่ติดตามตัวได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งผลงานนะคะของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะวันนี้ทางท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็มีการแถลงผลงานของทางเจ้าหน้าที่นครบาลห้าที่ไปจับกุมในเรื่องของยาเสพติดอีกแล้ว
อืมมูลค่าเยอะไหมคะครั้งนี้
นะผู้ต้องหา โอ้โห มูลค่าเนี่ยตีเป็นเงินสามสิบล้านบาทค่ะ
ค่ะ
นะคุณบรรณาคุณผู้ฟังคะนะแล้วเห็นบอกว่ามีทั้งยาบ้าแล้วก็ยาไอซ์ด้วย
อือหือ
อ๋อไปเจอภายในรถของผู้ต้องหานี่แหละนะคะและเห็นบอกว่าผู้ต้องหาที่ทางเจ้าที่จับกุมได้พร้อมยาเสพติดเนี่ยก็สารภาพค่ะว่าได้รับจ้างนะจากเครือข่ายยาเสพติดอ่า
ค่ะ
อู้อยู่ในอยู่ในเรือนจำนครด้วย
อือหือ
นะฮะอยู่ในเรือนจำนะนครศรีธรรมราชด้วย นะส่งให้ลูกค้าแถวแถวย่านช่องนนทรีด้วย
ค่ะ
รายละเอียดเป็นยังไงติดตามกันหน่อยนะคะโดยเมื่อช่วงสายของวันนี้นี่เองค่ะพลตำรวจตรีทิติราชหนองหานพิทักษ์นะคะท่านเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็พร้อมด้วยพลตำรวจตรีสืบศักดิ์พันสุระนะคะท่านเป็นผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้าแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีนะฮะผู้บังคับบัญชาหลายท่านเลยที่ร่วมกันแถลงผลการจับกุมนายสุริโยหรือว่านายอาร์ตจันทรมงคลอายุยี่สิบแปดปี
ค่ะ
พร้อมของกลางแน่นอนค่ะรถยนต์นะที่ใช้ขนยาเสพติดด้วยแล้วก็ยาบ้าจำนวนกว่า เก้าหมื่น เม็ดด้วยกัน
อือหือเกือบแสนนะ
ถูกต้องเลยค่ะแล้วก็ยังมียาไอซ์นะคะอีกเจ็ดกิโลกรัมด้วยกันนะมูลค่านี้กว่าสามสิบล้านบาทเลยทีเดียวโดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก่อนการจับกุมได้เขาก็บอกว่าได้รับนะรายงานจากสายสืบค่ะว่ามีเครือข่ายนำยาบ้ามาจากทางภาคอีสานนะคะเพื่อจำหน่ายแล้วก็พักไว้ในย่านของถนนพระรามสามซอยหกสิบหก
ค่ะ
ก็เลยมีการเข้าไปนะฮะดำเนินการนะคะสืบสวนแล้วก็เข้าจับกุมเลยนายสุริโยผู้ต้องหานี่แหละนะคะแล้วก็ได้ของกลางยาเสพติดประเภทยาบ้าแล้วก็ยาไอซ์นะอย่างที่ได้แจ้งกันไปเมื่อสักครู่นี้นะคะแล้วก็จากการนะสอบสวนผู้ต้องหาเขาก็ให้การรับสารภาพค่ะว่าได้รับการว่าจ้างจากนายเติ้ล
ค่ะ
ที่รู้จักกันนะคะในทัณฑสถานเกษตรอุตสาหกรรมเขาพริกจังหวัดนครราชสีมาอ่ะดิฉันขออภัยด้วยนะคะเมื่อสักครู่เมื่อสักครู่นี้บอกว่าเป็นนครศรีธรรมราชแต่จริงเป็นนครราชสีมาค่ะให้มารับยาเสพติดที่บริเวณตรงข้ามกับร้านอาหารหัวปลาช่องนนทรี
ค่ะ
โดยนายเติ้ลเนี่ยเขาก็จะมีการนำรถ โตโยต้า วีออส นะคะซึ่งภายในรถก็มียาไอซ์กับยาบ้าซุกซ่อนอยู่มาจอดทิ้งไว้ให้
โอ้
อ่าจากนั้นผู้ต้องหารายนี้นายสุริยาเนี่ยเขาก็จะนำของกลางอ่าที่ทางเจ้าหน้าที่จับกุมได้ก็คือยาเสพติดนี่แหละนะคะมาเก็บไว้ที่ห้องพัก
อืมเป็นที่พักยา
แล้วก็หลังจากนั้นใช่ค่ะก็จะไปส่งให้กับลูกค้าตามจุดต่างๆนะคะเห็นบอกว่าได้รับค่าจ้างมาจำนวน สามหมื่น บาท
ค่ะ
ทำมาแล้วสี่ครั้งด้วยกันนะคะ
สี่ครั้งครั้งนี้ก็ไม่รอดแล้วนะ
ใช่ค่ะแล้วก็ทางเจ้าที่แจ้งข้อหาเลยนะมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายอ่ะถูกดำเนินคดีไปนะคะ
ค่ะนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะติดตามกันในช่วงของ เก้าหนึ่ง รู้ทันรู้ทางนะคุณผู้ฟังที่มีคำถามนะคะก็สามารถโทรเข้ามารอสายได้ผ่านทางหมายเลขหนึ่งหกสี่สี่หรือว่าทางศูนย์ สอง เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ แปด สี่ เจ็ดถึงสี่เก้านะคะหรือว่าใครอยากจะฝากคำถามผ่านทาง เอส เอ็ม เอส นะคะก็สามารถพิมพ์เข้ามานะพิมพ์เก้าหนึ่งค่ะตามด้วยคำถามนะคะแล้วก็ส่งเข้ามาที่สี่ห้าห้า สี่ห้าสองห้าได้เลยในช่วงเก้าหนึ่งรู้ทันรู้ทางนะคะ
มาดูข้อมูลกันต่อนะคะหลายท่านส่งในความคืบหน้าในเรื่องของสภาพอากาศในหลายๆจุดเข้ามาอย่างทางด้านของ Twitter นี่ก็แจ้งมาบอกว่าลาดกระบังฝนตกหนักมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นท่านใดใช้เส้นทางอยู่แถวนั้นต้องเพิ่มความระมัดระวังในการขับขี่ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะอุบัติเหตุจากมูลนิธิป่อเต็กตึงนะคะบอกว่าที่ซอยเทียนทะเลยี่สิบแยกที่สิบรถจักรยานยนต์พลิกคว่ำบาดเจ็บไปหนึ่งรายค่ะนะคะตอนนี้ทางกู้ภัยนำส่งไปที่โรงพยาบาลพระรามสองเรียบร้อยแล้วรายละเอียดรถแล้วก็รายชื่อเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะ
ค่ะ คุณกิติพงศ์ขอความช่วยเหลือนะคะบอกว่า ระบบไฟภายในรถเนี่ยดับหมดเลย แต่รถยังวิ่งได้อยู่โอ้โหอาการแบบนี้นะฮะก็ไม่กล้าที่จะขับต่อหรืออย่างไรนะเพราะเห็นบอกว่าระบบไฟภายในรถนี่ดับหมด แต่รถยังวิ่งได้อยู่แต่ดิฉันเชื่อว่าถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยคุณกิติพงศ์อาจจะ ไม่กล้าที่จะขับต่อนะก็เลยจอดรถเลยค่ะตอนนี้นะฮะเพื่อรอการช่วยเหลือกันอยู่นะคะเป็นรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองทะเบียนททหารชชิงเจ็ดเก้าสี่เก้ากรุงเทพจอดอยู่ในปั๊ม
ค่ะ
เอ็น จี วี ปตทถนนพระรามสองขาเข้านะคะที่จะมุ่งหน้าไปยังแสมดำ จุดที่จอดเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามค่ะกับเซ็นทรัลพระรามสองจุดที่จอดนี้อยู่ฝั่งตรงข้ามกับเซ็นทรัลพระรามสองนะคะเพราะฉะนั้นท่านใดอยู่ละแวกแถวๆพระรามสองพอจะให้การช่วยเหลือกันได้แวะไปดูอาการรถของคุณกิติพงศ์นิดนึง
ค่ะ
นะว่ายังสามารถกลับต่อไปได้หรือเปล่า
อืม
อ่าหรือว่าท่านใดพอทราบก็จะให้คำแนะนำกันก็เชิญได้เลยนะคะที่หนึ่งหกสี่สี่ค่ะ
ค่ะ เส้นทางราชพฤกษ์วงเวียนพระรามห้าฝนตกหนักมากๆนะคะทาง Twitter แจ้งเข้ามาแล้วก็คุณธนกรบอกว่าปากซอยจรัญสนิทวงศ์ยี่สิบแปดแท็กซี่ชนท้ายกระบะอยู่เลนซ้ายสุดนะคะ
ทวิตเตอร์เองก็แจ้งอุบัติเหตุนะคะกาญจนาจากต่างระดับบางปะหันไปทางสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะคะช่วงกมที่เจ็ดสิบห้าบวกสองร้อยก็มีรถพ่วงตกไหลทางค่ะแล้วก็เห็นบอกว่า ส่วนของรถเนี่ยบางส่วนขวางขึ้นมานะขวางบนถนนด้วยนะเห็นบอกว่าขวางไปหนึ่งช่องทางด้านซ้ายแล้วก็จุดนี้เป็นทางโค้งด้วยนะคะ
ค่ะช่วงนี้สัญญาณของอาจารย์อัศวินขวัญพรหมพร้อมแล้วนะคะจากทางสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยค่ะ
เก้าหนึ่ง รู้ทัน รู้ทาง
สวัสดีค่ะอาจารย์อัศวินค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับคุณวรรณาปิยดาครับวันนี้ฝนตกหนักเลยนะเนี่ย
ค่ะ
อ่า
โอ้ย่านไหนคะอาจารย์ตอนนี้ติดฝนอยู่เหรอคะ
ผม อยู่ใกล้ๆสน.นางเลิ้งนะฮะ
โอ้หนักกันเลย
อ๋อ
อ่าอยู่นางเลิ้งฝนตกอยู่
ทีเดียวใช่ไหมคะอาจารย์อืม
ครับ
ค่ะ
บรรยากาศเย็นชุ่มฉ่ำอีกหนึ่งวันนะคะ
ยังตก <laughs> ครับยังตกหนักอยู่นะครับ
ค่ะนะคะวันนี้ก็มีคุณผู้ฟังนะทยอยฝากคำถามเข้ามานะคะส่วนท่านใดที่อยากจะสอบถามอาจารย์อัศวินสายสดนะคะโทรเข้ามาได้เลยที่หนึ่งหกสี่สี่แล้วก็ศูนย์
ค่ะ
สอง เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ แปด สี่ เจ็ดถึงสี่เก้านะคะคุณสราวุธเป็นคำถามแรกที่ฝากเข้ามานะคะถามแบบนี้ค่ะถามแทนแฟนคือแฟนเขาเนี่ยก็ไปเล่นโซเชียลมีเดียต่างๆเล่นแชทผ่านทางอินเทอร์เน็ตแบบนี้นะคะแล้วปรากฏปรากฏว่าก็ไปทะเลาะกับคนคนหนึ่งนะที่คุยกันทางผ่านทางแชทไลน์แบบนี้นะคะแล้วปรากฏว่าก็มีการข่มขู่กันนะบอกว่าจะมาทำร้ายร่างกายแต่ยังไม่ได้มีการลงมือนะคะทีนี้ถามไปก่อนเลยว่าเอ๊ะถ้าเราจะไปลงบันทึกประจำวันหรือว่าเราจะไปแจ้งความไว้เนี่ยได้หรือเปล่าคะอาจารย์
ครับ ครับ ครับได้ครับถ้าเอ่อเขาจะข่มขู่เราหรือใครก็แล้วแต่นะครับว่าจะทำร้ายเราเรื่องต่างๆเนี่ยนะฮะเพื่อความปลอดภัยในชีวิตของเราเนี่ยนะครับเราก็แจ้งความไว้ก่อนนะครับเพราะว่าไม่แน่แต่เวลาไปแจ้งความแล้วอาจจะไม่เกิดกับคนคนนี้ก็ได้อาจจะคนอื่นก็ได้แต่เราแจ้งความไว้ก่อนก็ได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับว่ามีการข่มขู่เนี่ยต่อไปอาจจะเกิดจากคนนี้หรือไม่แต่มันขึ้นอยู่ที่พยานหลักฐานนะครับว่าต่อไปเนี่ย เอ่อเขาจะสอบสวนขึ้นมาเนี่ยพนักงานสอบสวนสอบสวนว่าเป็นคนนี้จริงหรือไม่ยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ไปแจ้งความไว้ก่อนเป็นการดีนะครับ
ค่ะ
ได้ครับ
นะคะไปลงบันทึกประจำวันไว้ก็ได้ใช่ไหมคะ
ครับได้ครับ
เพื่อความสบายใจนะ
ครับเจ้าหน้าที่เขาต้องลงให้อยู่แล้วว่าอาจจะถูกข่มขู่อะไรต่างๆนะฮะเขาจะได้มีข้อมูลไว้ในเบื้องต้นนะครับในการสอบสวนต่อไปนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็ต่อเนื่องกันที่คำถามของคุณสุรินทร์เป็นเรื่องของอุบัติเหตุค่ะ เขาบอกว่าเขาก็ขับรถมาในช่องทางปกตินะคะอาจารย์อยู่ๆก็มีจักรยานปั่นค่ะขับสวนเอ่อเขาเรียกว่าปั่นสวนเลนออกมาทำให้เกิดอุบัติเหตุชนกันเข้า ปรากฏว่าคนที่ปั่นจักรยานเนี่ยได้รับบาดเจ็บด้วยนะคุณสุรินทร์ก็เลยอยากจะทราบว่าแบบนี้เนี่ยคุณสุรินทร์จะต้องรับผิดชอบหรือเปล่า
ครับขับในทางปกติก็คือหมายถึงว่าบนถนนหรือว่าเป็นทางเอกหรือทางอะไรต่างๆแล้วแต่นะครับ
ค่ะ
อ่าครับถ้ามีคนอื่นมาเอ่อเราใช้ความระมัดระวังแล้วนะในการขับขี่อะไรต่างๆแล้ว อ่าอาจจะไม่ต้องรับผิดก็ได้นะครับต้องดูถึงว่าเรานี่ใช้ความระมัดระวัง
ค่ะ อืม
อ่าอย่างวิญญูชนแล้วนะครับเราก็ไม่ต้องรับผิด
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเห็นเขาเขาสวนทางมาเขาอยู่ริมขอบทางแล้วเขาเบี่ยงไปชนเขาอะไรนี้มันก็ไม่ใช่นะครับ
โอ้ ค่ะ
แต่เราไม่สามารถที่จะหยุดรถหรืออะไรต่างๆแล้วแต่ได้ทันมันมันเหตุที่ว่าสุดวิสัยที่จะ ป้องกันได้แล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
คุณสุรินทร์ก็อาจจะไม่ต้องรับผิดมันขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงของของคุณสุรินทร์ว่า
นะคะ ของ นะ
เราไม่มี
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ค่ะ
เออไม่กลั่นแกล้งไม่อะไรต่างๆนะครับดูถึงอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
อืมนะคะแล้วก็มีคำถามจากคุณมนัสค่ะ บอกว่าตนเองเนี่ยทำกับข้าวอยู่ในบ้านนะคะแล้วก็เป็นลักษณะเหมือนกับบ้านอยู่ริมถนนทางเดินอย่างเงี้ยนะคะปรากฏว่าทำกับข้าวแล้วแล้วปรากฏว่าก็เหมือนสาดน้ำแกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะออกไปทิ้งด้านนอกแล้วมันร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปเดินไปไปไปโดนคนที่เขาเดินผ่านไปผ่านมาปวดแสบปวดร้อนเลยได้รับบาดเจ็บแบบนี้เนี่ยเราผิด
ครับ ครับ
ในข้อหาอะไรคะคือเขาบอกว่าไม่ได้ตั้งใจแต่รู้ว่าผิดนะคะ
ครับ จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเนี่ยนะครับอ่าบางครั้งเราในการใช้สิทธิ์ของของเราเองเนี่ยนะครับทั้งๆที่เรามีสิทธิ์ที่จะเททิ้งได้ถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่ถ้าไปละเมิดคนอื่นเนี่ย เราต้องรับผิด
อ่า
นะครับ
ค่ะ
ทั้งๆที่เรามีสิทธิ์ที่จะทิ้งเอ่ออะไรนะเศษอาหารเรื่องต่างๆเราสามารถที่จะทิ้งได้แต่ถ้าไปละเมิดคนอื่นเนี่ยเราต้องรับผิด
ค่ะ
นะครับ
อืม แล้วลักษณะของคุณมนัสนี่ก็ถือว่าไปไปละเมิดละเมิดคนอื่นทำให้คนอื่นได้รับบาดเจ็บล่ะ
ต้องรับผิดนะฮะ
เพราะนั้นก็คือต้องรับผิด
ใช่ครับต้องรับผิดนะฮะ
นะรับผิดที่ว่าเนี่ยรับผิดในในในลักษณะทางแพ่งชดใช้ค่าเสียหายหรือยังไงคะคุณอาจารย์อัศวินคะ
ใช่ครับ ครับครับในทางแพ่งนะครับ
ค่ะ
อ่าได้รับผิดในทางแพ่งว่า ทำให้เขาได้รับความเสียหายนะครับ
อ่า ก็คือในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลต่าง
อ่า ใช่ครับใช่ครับ
ๆค่ะ
ค่ะก็คือน่าจะพูดคุยตกลงกันได้ถ้าเรารับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้น
ใช่ครับแต่
นะ
อืม
ถ้าเหตุเกิดจากการประมาทอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะเราไม่ดูแลอะไรต่างๆเป็นเหตุให้คนอื่นอันตรายแก่กายหรืออะไรต่างๆเนี่ยอาจจะมีความผิดทางอาญาก็ได้นะครับเกิดเขาเดินมาแล้วก็สาดไปโดน
ค่ะ อ๋อ
ร่างกายหรืออะไร หน้าตาอะไรเขาต่างๆอาจจะโดนอะไรเงี้ย
ค่ะ
นะฮะ อาจจะมีความผิดทางอาญาในฐานะที่ฐานกระทำไอ้ประมาทเป็นเหตุให้บุคคลอื่นได้รับความ
โอ้
เสียหายไอ้อันตรายแก่กายหรือสาหัสก็ได้นะครับ
อือหือ
ค่ะ
มันต้องดูถึงการกระทำนะครับดูถึงเจตนาและดูการกระทำดู
นะ ค่ะ
เรื่องการประมาทอะไรด้วยนะฮะต้องประกอบ
อืม
ค่ะ
กันหลายๆเรื่องนะครับ
อ่าเพราะฉะนั้น
ค่ะ
แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับต้องรับผิดฮะ
คุณมนัสต้องระวัง
ต้องระวังนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าถือถือว่าการกันสาดอาหารอะไรก็ไปก็ตามไปบนทางเท้าหรือไปเอ่อนอกจากตัวบ้านของเราเนี่ยถึงแม้ไม่โดนใครเนี่ย
อืม
มันก็ถือว่าทำให้นะบ้านเมืองของเราสกปรกด้วยนะ
ใช่
โอ้เพราะฉะ
ครับ
<chuckles>
นั้นไม่อยากให้ทำแบบนั้นเลย
มันก็ผิด มันก็ผิดหลายอย่างนะฮะผิดหลายอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
คือการเรียกว่าเทศบัญญัติเรื่องต่างๆเนี่ยนะครับในก็อย่างต่างเหมือนอย่างกรณีที่เขาเคยมีเรื่องหรือว่าเอ่อเขามีมีการทำนาอยู่แถว
ค่ะ อ่ะ
ภาคกลางเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาเขากักขังหรืออะไรต่างๆหรือว่า ป้องกันน้ำไว้เนี่ยนะครับอยู่ในนาเวลาเขาจะทำนาแล้วเขาเปิดน้ำลงไปนึกออกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
เปิดน้ำลงไปทั้งๆที่เขามีสิทธิ์ที่จะเปิดเพราะอยู่ในที่ดินของเขา แต่พอเปิดไปแล้วไปท่วมคนอื่นเนี่ยนะมันก็มีปัญหา
ค่ะ อืม
อ๋ออ
แต่มันเขาต้องรับผิด
อ๋อเขาก็ได้รับความเดือด
ืม
ถึง
ร้อนใช่ไหมคะ
ใช่ถึงแม้เขาจะมีสิทธิ์ที่จะเปิดไปแต่การใช้สิทธิ์ของเราเนี่ยนะฮะไปเดือดร้อนคนอื่น
ต้อง ค่ะ
ก็ต้องรับผิด
อา
นะครับ
เพราะฉะนั้นการใช้สิทธิ์ของเราต้องไม่ไปละเมิดผู้อื่นนะคะ
อืม อันนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
ฝากไว้ให้คุณมนัสด้วยนะคะ แล้วก็มีหนึ่งท่านค่ะนะคะ ฝากคำถามมาทาง เอส เอ็ม เอส นะคะ บอกว่า เอ่อ คือแต่งงานกับสามีนะคะ แล้วก็จดทะเบียนสมรสกันถูกต้องตามกฎหมาย ปรากฏว่าสืบทราบมาว่าสามีเนี่ยไปมีภรรยาน้อยอะค่ะอาจารย์ แล้วก็มีการไปกู้เงินมาจำนวนหนึ่ง
ครับ
เข้าใจว่าก็ไปใช้จ่ายตรงจุดนั้นน่ะนะคะ ทีนี้คุณผู้ฟังท่านนี้ก็เลยสอบถามมาว่า เอ๊ะ ในหนี้ก้อนนี้เนี่ยนะ เราในฐานะภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย ถ้าเกิดสามีเขาไม่ใช้หนี้เราจะต้องรับผิดชอบด้วยหรือเปล่าคะ
คือถูกต้องตามกฎหมายมันต้องร่วมกันอยู่แล้วครับเปรียบเสมือนคนคนเดียวกันนะครับ
โอ้โห ค่ะ
นะฮะ แต่ที่ว่าเขาไปมีอะไรนะ ภรรยาน้อย
ค่ะ
นะครับ ก็ตรงนี้ก็เออมันมัน ภรรยาน้อยก็ไม่ต้องรับผิดอยู่แล้ว
ค่ะ แล้วเราจะมีหนทางแก้ไขหรือมีวิธีทางออกยังไงไหมคะอาจารย์
เราในฐานะ คือหนึ่งถ้าเวลาไปกู้เนี่ยครับเวลากู้ใครก็แล้วแต่นะครับเวลาทำนิติกรรมหรือสัญญาอะไรต่างๆเนี่ยภรรยาต้องให้ความยินยอมนะครับเราต้องรู้ก่อนว่าเขาไปกู้มาเพื่อใช้สอยใน ในครอบครัวหรือไม่อย่างไรนะครับแต่ถ้าเขาไม่ได้ไปกู้มาถ้าเรารู้แล้วปั๊บเราก็ต้องไปรีบแจ้งเจ้าหนี้ก็เลยว่า หนูไม่รู้เห็นเป็นใจนะอะไรต่างๆนะฮะแต่ตามกฎหมายสันนิษฐานไว้ก่อนว่านะครับต้องเป็นหนี้ร่วมกันนะครับ รายได้ก็ได้รายได้ร่วมกันหนี้ก็ต้องหนี้ร่วมกัน
ค่ะ
ทรัพย์สินก็ต้องทรัพย์สินเวลาได้มาในระหว่างสมรสนะเป็นสินสมรสอยู่แล้วแต่หนี้ หนี้ที่ก่อขึ้นมันต้องหนี้ในระหว่างสมรสด้วยนะครับ
ค่ะ
คือกฎหมายสันนิษฐานไว้ก่อนว่าต้องรับผิดร่วมกันอยู่แล้วตรงนี้นะครับ
อืม
อื ม
นะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นจะ
เพราะฉะนั้นก็มีสิทธิ์ต้องร่วมรับผิด
ต้องร่วมรับผิดนะครับ
ค่ะ
ค่ะนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งนะคะอาจารย์แล้วก็เดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันต่อนะคะ หรือเปล่า
ค่ะ
มีนะคะสับสายได้เลยนะคะ เรื่องของเกี่ยวกับคำถามเกี่ยวกับเรื่องของแท็กซี่ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ค่ะ คุณสุวิทย์
คุณสวิทย์นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าผมบอกว่าปิดวิทยุครับผมครับผม
อ่า ปิดวิทยุนิดนึงค่ะ
อ่าครับผมครับผมเอ่อสอบถามอาจารย์นะครับผม
ครับ ครับเสียงไม่ค่อยดังนะฮะเสียงดังนิดนะครับ
พอดีผมซื้อแท็กซี่มาได้หนึ่งเดือนนะครับผม
คุณสวิทย์สอบถามว่ายังไงคะ
ค่ะ
อ๋อผมจะซื้อผมซื้อแท็กซี่มาได้หนึ่งเดือนใช่ไหมครับผม
ค่ะ
อ่าทีนี้เขาบอกแต่ว่าตอนซื้อมาเขาบอกว่ารถคันนี้เหลือสองปีกว่าไงครับผม พอเช็คไปที่ขนส่งเขาบอกว่าเหลืออีกปีแค่เหลือ ปีหกเดือนนะครับผม
เป็นการเช่าซื้อเหรอคะ
ถูกต้องครับผม
อาจารย์ได้ยินไหมคะ
ครับคุณวรรณาคุณพิยดาทวนคำถามให้ผมแล้วผมจะตอบทาง
ได้ยินครับผมได้ยินครับ
สายกันแล้วกัน
อ่า
อ่า
ไม่ก็ได้ยินเลย
คุณคุณสุวิทย์คะ ตอนนี้สัญญาณคุณสุวิทย์เบามากเลยอะค่ะ
ขอแป๊บนึงครับผม
อ่าเสียงดังนิดนึงนะคะ
อ่า ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวคุณสุวิทย์ถามคำถามเลย
ฮัลโหลครับ
เดี๋ยวดิฉันจะนะ เป็นคนถ่ายทอดให้กับอาจารย์อัศวินนะคะ
ถามคำถามมาเลยก็แล้วกันนะฮะ
ครับผมได้ยินไหมครับผม
อ่า อ่า ได้ยินค่ะ เชิญเลยค่ะ
อ่าได้ยินแล้วผมถอดมาท้องไงครับผม
ค่ะ
อ่าพอดีผมซื้อแท็กซี่มาได้หนึ่งเดือนนะครับผม
อ่า แท็กซี่ได้หนึ่งเดือนนะฮะค่ะ
ครับผมแต่ตอนซื้อมาเดือนเออเดือนเมื่อกี้นี่เขาบอกว่ารถคันนี้เหลือสองปีกว่านะครับผม
ครับ
เอ่อ ก็คือจะเป็นแท็กซี่ได้สองปีกว่า
แต่พอเช็คจริงๆแล้วรถคันนี้มันหมด
ค่ะ
จดทะเบียนสมจดทะเบียนปีสี่เก้ามันก็หมดปี
ค่ะ
เอ่อปีห้าแปดเดือนมกราคมครับมันก็เป็นอายุความแค่อายุวิ่งแค่หนึ่งปีกับอีกหกเดือนนะครับผม
ค่ะ อ่า ค่ะ
แต่ว่าเขาหลอกผมว่ารถเหลือสองปีนี่แล้วถ้าก็เอาผมว่าวันนี้ผมก็โทรไปเช็คเขาว่า อ่ารถเฮียทำไมรู้ว่ารถเหลือแค่สองปีเขาบอกว่ารถไม่เป็นไรวิ่งไปเถอะ เดี๋ยวผมจัดการเองครับว่าอย่างนี้ครับผม
อืม
เขาบอกว่าเดี๋ยวพออายุหมดปีก็มาทะเบียนกับผมวิ่งสมรอยก็ได้ถ้าเกิดว่าผมถามว่าถ้าโดนจับมาอย่างนี้ใครจะรับผิดชอบครับผม
อือหือ ค่ะ เห็นบอกว่าแท็กซี่ค่ะอาจารย์คะนะ
ครับ
ไป ซื้อมาบอกหนึ่งเดือนนะ เอ่อเฮียเจ้าของแท็กซี่เนี่ยนะที่ขายรถให้กับทางคุณสุวิทย์เนี่ยเขาบอกว่ารถคันนี้เนี่ยมีอายุในการที่จะเป็นแท็กซี่เนี่ยสองปีกว่านะฮะแต่ว่าไปตรวจสอบกันจริงๆแล้วเนี่ยมันแค่หนึ่งปีหกเดือน
ครับ
อืมค่ะ
เท่านั้น อ่า
ครับ
คุณสุวิทย์ก็เลยนะ ไปถามกับเฮียเจ้าของแท็กซี่อีกทีหนึ่งเขาบอกว่าไม่มีปัญหานะขับไปก่อนนะเดี๋ยวถ้ามันหมดเมื่อไหร่ก็เอาทะเบียนไปสวมอะไรประมาณนี้นะฮะ
อืม บอกบอกวิ่งไปเลยว่าอย่างนั้น
ใช่ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเจ้าหน้าที่ตรวจจับขึ้นมาใครจะเป็นคนผิดคะ
ครับก็คนที่ครอบครองรถอยู่เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะเรื่องการ
อ่าค่ะ
ตรวจสอบดูนะครับ ว่าจะมีอายุหนึ่งปีหกเดือนหรือหนึ่งปีเท่าไหร่ก็แล้วแต่ ก่อนที่จะซื้อก่อนที่จะรับรถเนี่ยนะไปตรวจสอบทางขนส่งน้ำดีก่อนนะครับขอฝากไว้เลยกับคนซื้ออย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าถ้าเขาหลอกเราจริงๆเนี่ยครับ อยู่ที่ว่า ใครที่ประมาทเลินเล่อหรือว่าเราไม่ได้ตรวจสอบดูนะครับเพื่อยอมรับอะไรต่างๆเนี่ยเราอาจจะ เขาอาจจะไม่มีความผิดเพราะเรารู้อยู่แล้วถูกไหมฮะหรือเท่าไหร่
ค่ะ
แต่ถ้าทางวิธีเนี่ยนะครับคุณไปตรวจสอบดูว่ารถคันนี้ปีนี้ปีนี้นะครับ สามารถเป็นแท็กซี่อยู่ไปอีกกี่ปีนะครับต้องดูดูให้ละเอียดนิดนึง
ค่ะก็คือไปตรวจสอบแล้วเรียบร้อยค่ะ
นะครับเราในฐานะผู้ผู้ซื้อเราต้องตรวจสอบดูหน่อยนะครับ
อ๋อค่ะแล้วคุณสุวิทย์คะที่ฉันถามต่อนิดนึงว่า
ครับผม
มีแนวโน้มที่แบบจะคืนรถคันนี้ให้กับเอ่อเฮียเจ้าของ
ไม่ผมวันนี้ผมผมไม่มั่นใจผมสอบถามทางเพื่อนๆแล้วก็ที่จดทะเบียนใช่ไหมครับผมว่ารถคันนี้หมดอายุความปีห้าแปดก็เท่ากับว่าเป็นปีหกเดือนใช่ไหมครับผม
กะ อ่า ค่ะ ค่ะ
แต่เขาบอกว่าผมโทรไปสอบถามเฮียอะไรเมื่อเฮียว่าเหลือสองปีกว่าไงเอ้ยไม่เป็นไรคุณวิ่งไปเถอะคุณไม่ต้องกลัวผมเอ้ยเดี๋ยวผมจัดการให้เอง
อืม
รถไทยท้องอ่ะหมดอายุความของเขาวิ่งได้เองครับว่าไงครับผม
อ๋อ อ๋อเหรอฮะ
ครับ
อ่า
คือคือไม่ต้องไปถามเพื่อนนะไปถามกรมการขนส่งก็ได้นะครับ
ค่ะ น่าอาจารย์แนะนำบอกว่าไปที่
เราจะไปถามเพื่อน
อ่า
กรมการขนส่ง
เพื่อนก็
ผมผมผมก็ถามขนส่งเหมือนกันวันนี้ครับผม
ทางบกดีกว่า ค่ะ และทางขนส่งก็บอกว่า
ขนส่งบอกว่าหมดอายุความปีห้าแปดเดือนกุมภาพันธ์ครับผม
อืม
อ่า ถ้าเขาขายเราแล้วเขาหลอกลวงเราค่อยว่าอีกประเด็นหนึ่งนะครับว่าเขาเขาหลอกลวงเราอย่างไรนะครับ
อ่ะ
เพื่อให้ได้ไปถึงทรัพย์สินเนี่ยเขาหลอกลวงเราเราก็ขายเขาในสภาพที่ไม่ดีแล้วก็ต้องไปว่ากล่าวได้ถ้าเราได้ความเสียหายถ้าเราถูกจับขึ้นมาเลยก็ต้องไปไล่เบี้ยจากเขาแต่ในเบื้องต้นเนี่ยเราต้องรับผิดชอบต่อ ต่อเจ้าหน้าที่ไปก่อนนะครับ
อืม
อ๋อครับผม
ค่ะคือคือถ้าเราขับไปแล้วเกิดลักษณะดิฉันไม่แน่ใจว่าเอ่อการให้เหตุผลของทางเฮียเจ้าของรถแท็กซี่กับคุณสุวิทย์เนี่ยมันจะไปขัดมันคือมันลักษณะมันเหมือนไปขัดกับกฎหมายเอ่อเรื่องของพรบจราจรอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ถ้าถ้าคุณสุวิทย์ยังฝืนขับอยู่แล้วถูกเจ้าหน้าที่จับเนี่ย
ใช่ครับ
คนที่ทางเจ้าหน้าที่จะต้องดำเนินการเป็นคนแรกก็แน่นอนก็คือเราเป็นคนขับไงฮะ
คุณสุวิทย์ฮะ
อืม ค่ะ
เพราะเพราะฉะนั้นคุณสุวิทย์เนี่ยต้องดูเอกสารหรือสัญญาที่เราทำนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับถ้าหากว่าเราไม่มั่นใจเราต้องสอบถามไปยังเจ้าหน้าที่ของรัฐคือกรมการขนส่ง
โอ้ เพราะว่าตอนนี้ผมเพิ่งเอาแท็กซี่มาได้หนึ่งเดือนครับผม
อืม
ดาวดาวแปดพันบาทนะครับผมส่งวันละหกร้อยเจ็ดสิบบาทสองปีครับผม
ครับ ก็อย่ามันลึกไปนะฮะเราก็ไปตรวจสอบที่เรียกให้ก่อนนะก่อนอย่ามันเออเราต้องเสียรายจ่ายเยอะมากกว่านี้ไปก่อนนะครับ
อาจารย์ครับผมผมฟังทางวิทยุนะครับตามหมดครับผม
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเอาสายคุณสุวิทย์ออกก่อนนะคะ
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวให้อาจารย์อัศวินนะคะ
ค่ะ ได้แนะนำเพิ่มเติมกันค่ะ
อธิบายต่อค่ะ
คือก่อนที่จะซื้อเนี่ยนะครับเราต้องไปตรวจสอบดูก่อนนะว่ารถคันนี้เนี่ยเอ่อเหลืออยู่กี่ปีนะครับว่าเขาบังคับอยู่กี่ปีและเป็นแท็กซี่ได้ นะครับเราไปตรวจสอบที่ขนส่งที่เจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ ก่อนที่จะเราจะจ่ายตังค์ไปมากกว่านี้นะครับนี่เราจ่ายไปหนึ่งเดือนอะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ
แต่ในในลักษณะเวลาเราถูกจับหรือถูกปรับอะไรต่างๆเนี่ยเขาไม่ปรับไปปรับเจ้าของ เขาปรับเฉพาะคนที่ครอบครองรถอยู่ นะครับ
อืมค่ะ
แล้วว่าเราเสียหายยังไงเราก็ไปไล่เบี้ยเอาเขาจะฉ้อโกงหรือจะหลอกลวงเรายังไงเขาไปว่าอีกทีหนึ่งนะฮะต้องดูในเอกสารหรือสัญญาที่ทำกัน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ ถ้าไม่ไม่ไม่มีสัญญาเราก็บันทึกกันหน่อยว่ารถเนี้ยเอ่อได้ให้
อืม
เช่าซื้อหรือซื้อขายอะไรต่างๆเนี่ย ในราคานี้เป็นเวลาเท่าไหร่และรถนี้ขอยืนยันว่าสามารถที่เป็นแท็กซี่ได้ไอ้กี่ปีเนี่ยนะครับถ้าเขามีข้อความอะไรอย่างนี้นะครับเราก็สามารถไปไล่เบี้ยก็ได้ว่าเขามี เงื่อนไขให้เราอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาซื้อเนี่ยเวลาซื้อเนี่ยเราควรจะไปตรวจสอบที่อื่นไม่ต้องไปถามเพื่อนนะเมื่อกี้ที่บอกถามเพื่อนอย่างนั้นนี้ไม่ต้องไปถามเพื่อนผ่าน
ค่ะ
อ่า
กรมการขนส่งไปเจ้า
ตรวจ
ทำหน่วย
หน้าที่เขา
สอบ
งาน
บริการ
ด้วยตัว
โอ้
อยู่แล้ว
เองแล้วก็กับ
ค่ะ
ใช่ครับ
นะคะหน่วยงานที่ดูแลโดยตรงดีที่สุด
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อืม ถ้าเป็นดิฉันดิฉันจะถามเผื่อวิธีการเนี่ยที่ที่เรา
ค่ะ
ที่เราได้ได้รับทราบมาจากทางเจ้าของหูอู่เนี่ย
อืม ค่ะ
ว่ามันผิดกฎหมายแล้วมันเป็นแบบว่าผลเสียกับเรามากขนาดไหนอ่าดิฉันจะถามเผื่อตรงนั้นด้วยก็จะได้เป็นข้อมูลให้เราตัดสินใจแหละว่าเอ๊ะ
ค่ะ
เราจะผ่อนรถคันนี้ต่อหรือเปล่าหรือยังไงนะคะ
อืม
ครับคือบางครั้งเนี่ยนะต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
ค่ะ
ว่าผู้ขายเนี่ยบางครั้งก็สื่อสารกันเข้าใจหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะครับว่า
อ่า ใช่ค่ะ
ผู้ขายต้องบอกอย่างนี้แต่ผู้ซื้อเข้าใจอย่างนี้นะครับ
ค่ะอ่า
ต้องต้องให้ความ ให้เขาเรียกว่าให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายว่า
ค่ะ
ผู้ซื้อก็มีเจตนาอย่างนี้บางครั้งก็เขามีเจตนาดีว่าคนเนี้ยเป็นคนดีนะครับเคยขับรถได้กับ
ค่ะ
อู่นี้บริษัทนี้เขาถึงขายให้อย่างนี้แต่เขาบอกว่าอย่างนี้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ต้องต้องต้องดูด้วยว่า เดี๋ยวว่าเออผู้ซื้อเนี่ยเป็นคน เป็นคนฝ่ายที่ว่าถูกกระทำหรือเปล่านะครับ
อืม
นะผู้ขายเนี่ยกระทำเขาหรือเปล่าอะไรต่างๆเราต้องดูว่า อ่าว่าความเหมาะสมอยู่ตรงไหนนะ
ค่ะ
เพราะต่างฝ่ายต่างอาจจะรู้จักกันมาก่อนหรือเคยขับกันรุ่นมาก่อน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยต่างฝ่ายต่างก็ต้องให้ความเป็นธรรมกันทั้งสองฝ่ายและผู้ขายก็ไม่ต้องเอาเปรียบผู้ซื้อผู้ซื้อก็ต้องไม่เอาเปรียบผู้ขายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ตรงไหนไม่ถูกต้องเราก็จูนแล้วไปหากัน
อืม
แล้วก็ ถ้าตรงไหนขัดข้องก็แจ้งมายังสภเก้าหนึ่งหรือว่าสมาคมทนายความก็ได้
ค่ะ ได้เลย
ว่าตรงนี้มันไม่ถูกต้องอย่างไรนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เราก็ต้องช่วยกันอยู่แล้วร่วมร่วมร่วมมือกันอยู่แล้วว่าตรงนี้
ค่ะ
นะครับเพราะว่าให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ย ได้กระทำการไปอย่างถูกต้องและตามกฎหมายด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะอ่านะคะแล้วก็มีคำถามปิดท้ายเลยละกันนะคะเวลาไล่หลังมาแล้วนะคะคุณสุวัฒน์ฝากถามว่าณกรณีที่เราติดต่อไปที่เบอร์สายด่วนเลขสี่ตัวนี้นะคะบางเครือข่ายเนี่ยมีการโฆษณาประชาสัมพันธ์บอกว่าโทรไปแล้วไม่เก็บค่าบริการแต่ปรากฏว่าพอโทรไปแล้วเงินในโทรศัพท์มือถือหายไปก็คือมีการหักค่าบริการแบบนี้เขาจะสามารถเรียกร้องอะไรได้บ้างคะ
พอมันมีเยอะฮะจริงๆของผมเองก็ต้องโดน
อืมเหรอฮะ
โดน พอพอพอไปคิดค่าบริการแล้วมี
ค่ะ
ซื้อโทรศัพท์มานะยี่ห้อหนึ่งเนี่ยผมเล่าให้ฟังแล้วเสร็จแล้วมันมีสไลด์หรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับ แล้วเสร็จแล้วไปกด พลาดไปเนี่ยนะฮะก็เป็นไปเป็นต่อเน็ตหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ก็พอโทรไปก็บอกเออเดี๋ยวจะลดให้ถามว่าลดให้แล้วตรงนี้ใครต้องรับผิดชอบถูกไหมฮะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นการเอาเปรียบผู้บริโภคเลย
อืมค่ะ
ค่ะ
นะครับจริงๆเลยนะฮะไอ้ไอ้กรณีนี้ก็เหมือนกันว่าที่บอกว่าโทรไปหมายเลขเนี้ยสี่ตัวหรือห้าตัวก็แล้วแต่
ค่ะ
บอกไม่คิดค่าบริการ แต่ไปคิดหมื่นคนเท่าไหร่คนละบาทคนละแสนเอ้ยคนละบาทคนละสองบาทเนี่ยมันก็เยอะไอ้ตรงนี้ขอฝาก
อืม ค่ะ อันนี้ก็ น่าจะร้องไปได้ที่สคบนะ
คือสคบก็ร้องร้องได้แต่ว่าให้ดำเนินการให้อ่าให้ด้วยกันแล้วกันนะฝากไว้นิดนึงนะฮะ
ได้ไหมคะ
เจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องตรงนี้ต้องดูแลหน่อยเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ผู้บริโภคเนี่ยถูกเอาเปรียบเยอะ
อืม
อืม
ในขณะนี้นะเอาเอาตัวเปรียบเยอะของคุณวรรณาคุณปิยดาลองดูนะครับว่าถ้าเรากดพลาดไปเนี่ยนะครับเนี่ยไปขึ้นเน็ตขึ้นอะไรแล้วแต่นะครับโดยที่คนเขาไม่ทราบเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องเสียรายจ่ายเยอะนะ
อ่า
ขอขอความกรุณาว่าผู้บริโภคเนี่ยนะ อย่าเอาเปรียบ อย่าเอาเปรียบมากไปนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
ช่วยกันดูแลหน่อยสังคมจะได้เอ่อต้องอยู่ในความเป็นธรรมนะครับ
อืม
ค่ะสังคมจะได้น่าอยู่ด้วยนะคะ
ครับผม
ได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์อัศวินขวัญพรหมนะคะเวลาหมดแล้วติดตามกันใหม่เก้าหนึ่งรู้ทันรู้ทางในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ครับ
ขอบพระคุณ
ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ